สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการวาดรูปเบื้องต้นในแอป ibisPaint โดยใช้มือเท่านั้นนะ อันนี้วาดใน iPhone หรือ Android ก็ได้นะ เนี่ยคนชื่อว่า ibisPaint เลย ก็จะมีแบบนี้นะขึ้นไป แล้วกดเปิดเลยนะ ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะมาสอนวิธีการทำแบบนี้เลย เราก็กดเข้าไปที่คำว่าแกลเลอรี่ของฉัน อันดับแรกเราจะไม่มีหน้าตาแบบนี้เลย เราจะไม่มีกระดาษ เราไม่แน่ใจว่าเราจะมาสอนสองอันนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันดับแรกกดรูปบวกตรงนี้เลย โอ้ยพลาดไม่ทัน กดขนาด A4 นะ ปกติเราจะเลือก6:9แต่เลือก A4 ดีกว่า เพราะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ อันดับแรกดูตรงนี้เลยที่เราชี้ไว้เนี่ยวงกลมไว้เลย โอ้โห พากไม่ทันค่ะ ขอโทษในความพากไม่ทัน ทำตามรูปสอนไปเลยนะ มาเร็วเกินไปก็ย้อนดูใหม่ได้นะ ปรับได้ตามใจเลยอะเอาจริงๆตามใจเลย อันนี้ไม่ปรับก็ได้นะ อันนี้เอาไว้ใช้เฉยๆ อันนี้ไม่ต้องทำตามเราก็ได้ นะคะทุกคน ทุกคนอย่าไปโฟกัสเพลงนะคะ โฟกัสคลิปนะคะ ไม่ให้โฟกัสเพลงนะคะ จำไว้ค่ะ ให้โฟกัสคลิป มีการแจ้งเตือนอะไรขอโทษด้วยนะคะ มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะ ก็มาเลือกสีตรงนี้เลย เห็นนะคะทุกคน อันนี้เพลงโปรดเลยนะคะ อันนี้พี่เราก็กำลังออกกำลังกายอยู่ เนี่ย มาเลือกสีพื้นหลังได้เลยนะ ไม่ต้องไปโฟกัสเพลงนะทุกคน เดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์เอา ไม่มีเสียงในคลิป อันนี้ก็ไม่เอานะทุกคน ค้างไว้นิดนึงนะ อันนี้เราพากเอานะ กดไปที่ถังสี แล้วก็จิ้มหนึ่งครั้งนะคะ จิ้มหนึ่งครั้งตึ๊บ ก็จะมีสีมานะ ก็ จากนั้นก็กดตรงรูปสีตรงนี้ ก็เลื่อนลงมา หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ อันนี้เราพากเอาเพราะว่าเสียงในคลิปมันเร็วเกินไป อาจจะฟังไม่ทันเนาะ โอ้ กด layer ก่อน กดบวกค่ะ ก็จะได้ layer ที่2มาแบบนี้ แล้วค่อยกดตรงนี้ แล้วทำไมปากกาเป็นอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากอะ นี่เราเพิ่งรู้นะ ว่าเสียงโคตรแรงอ่ะทุกคน โดนติดลิขสิทธิ์แน่ จากนั้นนะคะ อันนี้ไม่ต้องปรับนะ อันนี้เราลองมาปรับเฉยๆ อันนี้ปรับตามใจนะ ไม่ปรับก็ได้ เลื่อนลงไปเลยอะ เลื่อนลงไปเลยนะคะ เลื่อนลงไปเยอะๆเลย เลื่อนลงไปอีกนะ อันนี้นะทุกคน อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะทุกคน อันนี้เราดูโฆษณาเอานะ กดต้นไม้2ค่ะ ดูโฆษณาเอานะ ส่วนมากเอาเป็นหญ้าก่อนนะ ให้เรากด อันนี้ลองดูก่อนนะ สรุปว่าไม่รอด กด อันนี้ลองดูอ่ะ ก็จะได้เลย สรุปว่ารอดนะคะ เราขอเปลี่ยนสีพื้นหลังใหม่นะ อ่ะ มา อันนี้ก็จะทำแล้วนะคะ อันนี้เยอะเกินนะ เยอะเกิน ประมาณนี้เลย อันนี้แล้วแต่นะคะ จะเยอะหรือน้อยชอบ แล้วตามชอบเลย ก็ทำตามลูกศรที่เราเขียนไว้ให้เลยนะ จากนั้นเราก็กดต้นไม้2เลย เราก็ปรับสีให้ลงเข้มลงมานิดนึง จะดูสวยมาก อันนี้เล็กไปนะ นี่ต้องใหญ่ๆแบบนี้ จากนั้นเราจะมา เปลี่ยนสีพื้นหลังอีกมั้งนะ เปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ ปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ ทำตามเลย แบบนี้ ก็เปิด layer ก็จะได้แบบนี้สวยมาก แล้วก็จะมาวาดพระจันทร์กัน แล้ว เราก็กดตรงนี้ ก็มาปรับขนาดได้เลยนะ อันนี้ตามใจ ก็มาเลื่อนตรงนี้ให้เป็นสีขาว อันนี้เราเขียนผิด layer นะทุกคน ที่จริงมันต้องเป็น layer ที่เพิ่มมาใหม่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เขียนผิด อันนี้เราพลาดเอานะ เราปิดเสียงในวิดีโออยู่ เพิ่งรู้ว่า ตัวเองทำผิด ก็เลยมาเพิ่ม layer ใหม่ทำตามเราเลยอ่ะ ก็ทำเหมือนเดิม ปรับขนาดไปอีก จากนั้นก็ไม่พอใจก็มาเลื่อนได้เลยนะ จากนั้น ก็เราจะมาลองเงากัน เงาของพระจันทร์ กดบวก layer เลย จากนั้นกดการตัดออก แล้วก็เลือกสีเทา ก็ หาไปที่คำว่า airbrush สี่เหลี่ยมข้างมุม 60% เนี่ย กดเข้าไปเลย อันนี้เป็นแบบดูโฆษณานะค่อยจะได้ โอ้โห อันนี้เข้มไป ให้เราลดความสว่างเลย ลดความสว่าง แล้วแต่ เลื่อนตรงนี้อ่ะ เข้าใจไหม เห็นไหม ก็ เห็นที่เราเลื่อนไหมคะ นั่นแหละ แล้วก็มา ระบายได้เลย ให้ระบายตรงขอบๆนะ จะดูสวยมากๆ กดเพิ่ม layer อีกหนึ่ง แล้วก็มาทำตามเราเลยนะคะ ก็ระบายเป็นวงกลมจุดๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้อง perfect มากนะ กดตรงนี้ค่ะ กดรูปแปรงนะ กดไปที่คำว่าเบลอ นี่แล้วก็เบลอได้เลย อันนี้เบลอตามใจชอบนะ สวยๆ พอใจแล้วกดเพิ่ม layer ค่ะ อันนี้ใครไม่ทำก็ได้นะ อันนี้ตามใจ อันนี้ตามใจนะ ไม่รู้ว่าคนจะชอบไหม แต่ว่าเราชอบนะ หลังจากทำเสร็จแล้วคือสวยอะสำหรับเรานะ เราดูอะสวยมาก นะ ลองกดเบลอร์สวยมากอะจะเป็นพระจันทร์ที่กำลังขึ้นมาสวยอะ ก็เบลออีก อันนี้เบลอได้ตามใจชอบเลยนะ กดตรง layer ตรงนี้อีก กดบวกเลย จากนั้นก็เลื่อนลงไปอีก เลื่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็หาไปที่คำว่า อันนี้เราลองทำก้อนเมฆเฉยๆนะ อันนี้น่าเกลียดไปเราก็เลยไม่ทำ เลื่อนอีก เลื่อนยาวๆ หาไปที่คำว่าแสงสีเลยจะเป็นรูปดาวแบบนี้น่ารักมาก เราชอบ ลองเป็นสายยางนี้เรารอเฉยๆนะ ลดขนาดเลยค่ะ อันนี้ขนาดตามใจนะ สีขาวเท่านั้นนะ สีอื่นแปลกมาก อันนี้ลองทำมานะ เราไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหม ห้ามทำแบบตูดไปเลยนะ แบบเลื่อนอะมันจะไม่สวย นี่ต้องแตะเอานะ มันถึงจะเป็นธรรมชาติอะ มีดาวดวงใหญ่ดวงเล็กบ้าง อะไรอย่างนี้ เข้าใจไหมคะทุกคน แต่ไปนะ อันนี้แต่ตามใจชอบนะจะเอาแบบไหน จะเอาเล็ก จะเอาใหญ่ จะเอาอันที่เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะทุกคน นี่ก็จะมาเปลี่ยนสีพื้นหลังกันเพราะว่ามันอันนั้นเกินไป เอ้ยเราไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอันนั้นอะไม่เป็นไรก็จะไม่เปลี่ยนนะ ก็ทำใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นดาวดวงใหญ่ดวงเล็ก อันนี้ตามใจอะ ตามใจเลยว่าจะทำไม่ทำจะทำดาวดวงอื่นก็ว่ากันไป ตอนนี้15 นาทีแล้วนะ แบบเราทำนานมากแต่เราเพิ่มความเร็วเป็น ตอนนี้ประมาณ10 นาทีอะ ตอนนี้เราพากอยู่ประมาณ9 นาทีละ ก็จะทำก็ อุ๊ยสวยมากอะสำหรับเรานะ ใครไม่ชอบไม่ทำนะไม่เป็นไร อันนี้แล้วแต่เราจะมาสอนทำแบบ จักรวาลอะอันนี้อันแบบเนี้ย EP หน้านะอันนี้ EP 1เอง เสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะอันนี้ได้แรงมาบันดาลใจมาจากอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้หัดทำเสร็จแล้วบ๊ายบาย